สังคม ป หก เทอมสองนะครับ สาระที่สาม เศรษฐศาสตร์ หนึ่ง บทบาทของผู้ผลิตสินค้าและบริการ มนุษย์ทุกคนย่อมมีความต้องการสิ่งต่างๆแตกต่างกันนะครับ และสิ่งต่างๆที่สามารถบำบัดความต้องการได้นั้นจะถูกนำไปใช้ในการบริโภค และสิ่งของนะครับที่นำไปใช้ในการบริโภคนั้น ก่อให้เกิดผลการผลิตซึ่งก็คือการสร้างสินค้า ดังนั้นการผลิตก็คือการสร้างสินค้าและบริการขึ้นโดยผู้ผลิต หรือเรียกอีกอย่างว่าผู้ขายมีเป้าหมายเพื่อแสวงหาผลกำไร ความหมายและความสำคัญของการผลิตสินค้าและบริการ การผลิตหมายถึงกระบวนการรวบรวมปัจจัยการผลิตได้แก่ ที่ดินแรงงานทุนวัตถุดิบและเทคโนโลยีต่างๆ มาผ่านกระบวนการผลิตเพื่อให้ได้ผลผลิตเป็นสินค้าหรือบริการ อาจจะอยู่ในรูปของการสร้างขึ้นใหม่ การแปรรูปและการอำนวยความสะดวก เป็นกระบวนการแปรรูปปัจจัยการผลิต ให้เป็นสินค้าและบริการเช่น การทำทุเรียนกวน สับปะรดกวน ดอกไม้ประดิษฐ์ การให้บริการขนส่งสินค้าจากผู้ค้าไปยังผู้ค้าปลีก การให้การรักษาพยาบาลคนไข้ การให้บริการเงินกู้หรือรับฝากเงิน การอำนวยความสะดวก และการให้คำแนะนำในการท่องเที่ยว ตลอดจนการแสดงให้ผู้ชมมีความสนุกเพลิดเพลิน ทั้งหมดนี้เรียกว่าการผลิต เข้าใจนะ ต่อนะครับ ลักษณะที่เรียกว่าการผลิตคือ หนึ่ง ทำให้เกิดสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ สอง ทำให้เกิดสินค้าหรือบริการ โดยต้องเกิดจากการใช้แรงงานทางกาย สมองและเครื่องจักร สาม สินค้าและบริการนั้นต้องมีอรรถประโยชน์ สี่ จะต้องมีการตัดสินใจเพื่อแก้ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ว่าจะผลิตสินค้าหรือบริการอะไรจำนวนเท่าใด ส่วนการเลือกวิธีการผลิตและการกระจายผลผลิตนั้น เป็นสิ่งที่ต้องตัดสินใจภายหลัง ต่อเลยนะครับ ห้า ในบรรดาในบรรดากิจกรรม สักครู่นะครับ ในบรรดากิจกรรมนะครับ เศรษฐกิจด้วยกันแล้วการผลิตเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคอย่างใกล้ชิด ปัจจัยการผลิต กระบวนการผลิตสินค้าและบริการ กระบวนการเปลี่ยนแปลงหรือแปรรูปปัจจัยการผลิตเพื่อให้เกิดผลผลิต เรียกว่าการผลิตนะครับ การเปลี่ยนแปลงหรือแปรรูปปัจจัยการผลิตเพื่อให้เป็นผลผลิต เรียกว่าการผลิต มีความสำคัญในฐานะก่อให้เกิดสินค้าบริการต่างๆขึ้นในระบบเศรษฐกิจ โดย หน่วยเศรษฐกิจทำหน้าที่นะครับ ทำหน้าที่ในการผลิต ก็คือ ผู้ผลิตหรือหน่วยธุรกิจมีหลายประเภทได้แก่ผู้ผลิตที่มีเจ้าของคนเดียว ห้างหุ้นส่วน และบริษัท สินค้าหมายถึงสิ่งที่ผลิตขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการของมนุษย์ สินค้าแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง ได้แก่สินค้าเลยครับ สินค้าไร้ราคาหรือเรียกว่า free goods ทรัพย์เสรี หมายถึงสินค้าที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์ได้มาเปล่าๆนะ เป็นสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติทุกคนได้ใช้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเช่น อากาศ แสงแดด น้ำ แม่น้ำลำธาร สอง สินค้าทางเศรษฐศาสตร์หรือเศรษฐทรัพย์ Economic Goods หมายถึงทรัพย์ที่ต้อง ทำให้เกิด ทรัพย์ที่ทำให้เกิดอรรถประโยชน์ใช้ในการบำบัดความต้องการของมนุษย์ มีปริมาณจำกัดเมื่อเทียบกับความต้องการ และมีการมีราคาซื้อขายเช่นอาหารเสื้อผ้ายารักษาโรคน้ำมันเชื้อเพลิง ลำดับขั้นของการผลิตแบ่งออกเป็นสามขั้น หนึ่ง การผลิตขั้นปฐมภูมิ การผลิตแบบดั้งเดิมเป็นการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติโดยตรง มีกรรมวิธีในการผลิตไม่ยุ่งยากซับซ้อน ผลผลิตที่ได้นำไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าอื่นต่อไป เช่น การเพาะปลูก การทำนา สอง การผลิตขั้นทุติยภูมิ secondary production คือการนำผลผลิตขั้นปฐมภูมิมาดัดแปลงเป็นผลผลิตหรือสินค้าใหม่ เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าและลดการสูญเสียเช่น การนำลำไยมาอบแห้ง หรือการมาทำผลไม้กระป๋องเป็นต้น สาม การผลิตขั้นตติยภูมินะ tertiary ต่อนะครับ คือการนำผลผลิตขั้นปฐมภูมิ ขอโทษทีนะ การนำผลผลิตขั้นปฐมภูมิ และขั้นทุติยภูมินะครับ มาส่งให้ถึงมือผู้บริโภค ด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ ตลอดจนการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ เช่น งานราชการ การค้าส่ง การค้าปลีก การประกันภัย การธนาคาร การบรรจุหีบห่อ ประเทศที่พัฒนาแล้ว จะมีการผลิตขั้นตติยภูมิมากกว่าขั้นอื่นๆ การบริการหมายถึงการผลิต สิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่สามารถสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ เช่น ที่ปรึกษาทางกฎหมาย การรักษาพยาบาล การศึกษา การบันเทิง การพักผ่อน หย่อนใจ การกีฬา การออกกำลังกาย ทัศนศึกษา และท่องเที่ยว การบริการแบ่งออกเป็นสองประเภท ต่อนะครับ การบริการแบ่งออกเป็นสองประเภทนะ เอามาดูนะ ได้แก่หนึ่ง การบริการส่วนบุคคล ได้แก่ การเป็นการบริการมุ่งสู่ มุ่งสู่การบริการมุ่งสู่ผู้บริโภคโดยตรง เช่น การบริการ การขนส่งนะครับ เดินทางที่พักโรงแรม สุขภาพร่างกาย การพักผ่อน การประกันชีวิต เรียกว่าการบริการส่วนบุคคล สอง การบริการส่วนธุรกิจ เป็นการบริการมุ่งสู่ธุรกิจโดยตรง เช่น บริการด้านการวิจัย บริการด้านการปรึกษาการจัดการ บริการให้คำแนะนำ ปรึกษาทางการตลาด สรุป การบริการเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ ซึ่งจับต้องไม่ได้ แต่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ แปลได้ยัง การบริการคือ ส่วนหนึ่งของสินค้าและผลิตภัณฑ์จับต้องได้ไหม แต่สามารถ สนองความต้องการของผู้บริโภคได้ เป็นสิ่งที่ผู้ผู้ผลิตใช้ตอบสนองความต้องการ หรือบำบัดความต้องการของมนุษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม หลักการผลิตสินค้าและบริการอย่างมีประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าและบริการในปัจจุบันจำเป็นต้องคำนึงถึงทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ผู้ผลิตที่ดีควรใช้ทรัพยากรให้ประหยัดสิ้นเปลืองน้อยสุด และให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดังนั้นการตัดสินใจเลือกใช้วิธีการผลิตจึงต้องมีการวิเคราะห์เปรียบเทียบต้นทุนที่เกิดขึ้นกับผลตอบแทนที่ได้รับก่อนเสมอ จึงสามารถเลือกใช้วิธีการผลิตนั้นได้ สำหรับหลักการผลิตสินค้าและบริการเพื่อให้ได้ผลผลิตหรือมีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง ด้านบุคลากร การผลิตโดยการใช้การแบ่งงาน คือการแบ่งงาน การทำในแต่ละขั้นตอนการผลิตตามความถนัดความชำนาญทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น แต่ต้องลดค่าใช้จ่าย สอง ด้านการจัดการ การดำเนินงานเพื่อให้องค์กรใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลสูงสุด โดยวางแผนควบคุมการผลิตให้บรรลุเป้าหมาย สาม ปัจจัยด้านการผลิต การคัดเลือกปัจจัยการผลิตที่ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการเช่น วัตถุดิบ น้ำมันเชื้อเพลิง แรงงานเครื่องจักรกล เนื่องจากปัจจัยเหล่านี้มีผลต่อต้นทุนการผลิต หากปัจจัยการผลิตไม่มีคุณภาพ จะทำให้ได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพตามไปด้วย และหากปัจจัยการผลิตมีราคาแพง ก็ส่งผลให้ต้นทุนของการผลิตมีราคาแพงเช่นกัน เอามาดูซิปัจจัยการผลิตและสินค้า ปัจจัยการผลิตที่ดินแรงงานทุนผู้ประกอบการ ต่อนะครับ ความหมายและการพัฒนา ความหมายและประเภท ขอโทษที ความหมายและประเภทของการผลิต ปัจจัยการผลิตหรือทรัพยากรการผลิตหมายถึงทรัพยากรที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการแบ่งออกเป็นดังนี้ หนึ่ง ที่ดิน ที่ดินหมายถึงที่ดินอันเป็นที่ตั้งของโรงงานและอาคารบ้านเรือนรวมทั้งทรัพยากรธรรมชาติที่ติดอยู่กับที่ดินทั้งบนดินเหนือดินและใต้ดินเช่นแร่ธาตุแม่น้ำ ทะเลป่าไม้ ทะเลนี่ก็จัดเป็นที่ดินนะ ทิวทัศน์ธรรมชาติต่างๆ ที่ดินเป็นปัจจัยการผลิตที่มีจำนวนจำกัดไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชากรที่เพิ่มขึ้น ผลตอบแทนของที่ดินเรียกว่าค่าเช่า สอง แรงงาน หมายถึงการทำงานทุกชนิดของมนุษย์ที่ใช้กำลังกายกำลังความคิดสติปัญญาหรือความสามารถก่อให้เกิดประโยชน์ในการผลิตสินค้าหรือบริการ ผู้ที่ใช้แรงงานจะได้ผลตอบแทนคือค่าจ้างและเงินเดือน ค่าจ้างและเงินเดือนนะ ค่าจ้างเรียกว่า wage เงินเดือนเรียกว่า salary แบ่งแรงงานออกเป็น สาม ประเภท สองจุดหนึ่ง แรงงานมีฝีมือ skilled labor เป็นแรงงานที่มีความรู้ความชำนาญ ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี มีทักษะและประสบการณ์ เช่น นักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ วิศวกร แพทย์ พยาบาล สถาปนิก แรงงานมีฝีมือ สองจุดสอง แรงงานกึ่งฝีมือ semi skilled labor เป็นแรงงานที่มีความรู้และทักษะระดับหนึ่ง เช่น ช่างไม้ ช่างเทคนิค คนคุมเครื่องจักรในโรงงาน สองจุดสาม แรงงานไร้ฝีมือ unskilled labor เป็นแรงงานที่ใช้กำลังกาย ในการทำงานเพียงอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องมีความรู้ความชำนาญมากนักเช่นคนงานรับจ้างทั่วไปคนงานแบกหาม ปัจจัยการผลิตหัวข้อที่หนึ่งคือที่ดินสองคือแรงงานสามคือทุนทุนเรียกว่า capital หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการผลิตทุนหรือสินค้าทุนแบ่งออกเป็นสองชนิดคือสิ่งก่อสร้างทุนด้านสิ่งก่อสร้างเช่นโรงงานถนนทุนด้านเครื่องมือและอุปกรณ์การผลิตเช่นเครื่องจักรนอกจากนี้ทุนยังหมายถึงเงินทุนซึ่งเป็นสื่อกลางในการจัดหาสินค้าทุนผู้เป็นเจ้าของทุนจะได้รับผลตอบแทนคือดอกเบี้ย ต่อนะครับ สี่ ผู้ประกอบการ entrepreneur หมายถึงผู้ที่นำที่ดินแรงงานและทุนมาดำเนินการผลิตสินค้าและบริการเพื่อขายในตลาดผู้ประกอบการจำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับการผลิตและต้องเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะผลิตอะไรผลิตอย่างไรผลิตเพื่อใครส่วนผลตอบแทนของผู้ประกอบการเรียกว่ากำไร ผลตอบแทนของที่ดินเรียกว่าอะไรครับนักเรียน ค่าเช่าผลตอบแทนของแรงงานเรียกว่าค่าจ้างและเงินเดือนผลตอบแทนของเงินทุนเรียกว่าดอกเบี้ย ผลตอบแทนของผู้ประกอบการเรียกว่า
กำไร
กำไร ลงทุนเรียกผลตอบแทนของลงทุนว่าดอกเบี้ย ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการใช้ทรัพยากรในการผลิตสินค้าทรัพยากรในการผลิตนะครับปัจจัยที่มี ทรัพยากรการผลิตหรือปัจจัยการผลิตเป็นสิ่งที่ผู้ผลิตต้องนำมาใช้ ในการผลิตสินค้าและบริการ ซึ่งในการเลือกใช้ทรัพยากรการผลิตนั้นผู้ผลิตมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ต้องใช้ดุลยพินิจเพื่อพิจารณาในการตัดสินใจเลือกใช้ทรัพยากรโดยอาศัยปัจจัยต่างๆประกอบซึ่งหลักการสำคัญดังนี้ หนึ่ง ปัจจัยทางด้านทุน ปัจจัยทางด้านทุนในการผลิตจำเป็นต้องคำนึงถึงปัจจัยทุนที่ใช้ที่ใช้กับผลตอบแทนที่ได้รับโดยปกติผลตอบแทนจะต้องสูงกว่ารายจ่ายถ้าผู้ประกอบการพิจารณาว่าผลตอบแทนที่ได้รับนั้นสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ไปกู้ยืมมาลงทุน ก็จะสามารถขยายการผลิตต่อไปได้เช่นสมศรีกู้ยืมกู้ยืมเงินจากธนาคารมาลงทุนเปิดร้านขายข้าวแกงต่อมาสมศรีเห็นว่ากิจการข้าวแกงมีความก้าวหน้าได้ผลกำไรดีและสามารถชำระเงินที่ยืมมาได้หมดจึงตัดสินใจกู้ยืมเงินใหม่เพื่อมาลงทุนขยายกิจการเพิ่มขึ้น สอง ปัจจัยทางด้านผลประโยชน์ในการผลิตและบริการนั้นจำเป็นต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ให้มากที่สุดเนื่องจากทรัพยากรของประเทศมีอยู่อย่างจำกัดดังนั้นจึงควรใช้ทรัพยากรในการผลิตสินค้าและบริการในอัตราที่เหมาะสมกับความต้องการของสังคมและผู้บริโภคเพื่อให้สิ้นเปลืองน้อยที่สุดและเกิดประโยชน์มากที่สุด สาม ปัจจัยทางด้านการคุ้มค่าการผลิตสินค้าและบริการจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรในการในปริมาณที่น้อยที่สุด ต่อนะครับ และเกิดความคุ้มค่าในการผลิตมากที่สุด การใช้ปัจจัยการผลิตหรือทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ที่ประหยัดที่สุดคือ การใช้วิธีประหยัดต่อขนาด การประหยัดต่อขนาด วิธีการประหยัดต่อขนาดกล่าวคือ การใช้ปัจจัยการผลิตน้อยที่สุด และมีขนาดพอเหมาะ จนทำให้เกิดการเสียต้นทุนการผลิตต่ำที่สุด เช่น โรงงานแห่งหนึ่งมีคนงาน ยี่สิบ คน ผลิตสินค้าได้ หนึ่งร้อย ชิ้นต่อวัน เมื่อเพิ่มคนงานเป็น สามสิบ คน ผลิตได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นต่อวัน โรงงานจึงเลือกใช้คนงานเพียงแค่ ยี่สิบ คน เนื่องจากเฉลี่ยแล้วผลิตสินค้าต่อคนได้มากกว่าคนงาน สามสิบ คน และเป็นการลดต้นทุนด้านแรงงาน สี่ ปัจจัยด้านคุณธรรม การผลิตสินค้าและบริการจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ปัจจัยการผลิต เพื่อผลิตสินค้าและบริการที่ก่อให้เกิดที่ไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อระบบทรัพยากรของประเทศ เช่น หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายและย่อยสลายยากในการในกระบวนการผลิต เพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ควรเน้นการใช้ปัจจัยที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเป็นส่วนประกอบในการผลิตสินค้าดังนั้น การเลือกปัจจัยการผลิตจึงต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก เพื่อจะได้มีทรัพยากรไว้ใช้นานๆ ปัจจัยด้านคุณธรรมนะ สรุปแล้วปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อทรัพยากร หนึ่ง ปัจจัยที่เกี่ยวกับทรัพยากรครับ ด้านทุน สอง ด้านผลประโยชน์ สาม ด้านความคุ้มค่า สี่ ด้านคุณธรรมนะครับ ก็คือนะไม่ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายผู้บริโภค ต่อนะครับ การใช้เทคโนโลยีในการผลิตสินค้าและบริการ เทคโนโลยีหมายถึงกระบวนการหรือวิธีการและเครื่องมือที่นำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ หรือใช้งานให้เกิดประโยชน์แก่มนุษย์ หนึ่ง เทคโนโลยี เทคโนโลยีในการผลิต คือการเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในกระบวนการผลิตสินค้าและบริการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้ได้ผลผลิตสูงสุด ในการผลิตสินค้า ผู้ผลิตย่อมคำนึงถึงเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการผลิต โดยเฉพาะ เครื่องมือเครื่องจักรแทนการใช้แรงงาน เพื่อให้มีต้นทุนต่ำที่สุด หรือให้ได้ผลผลิตในปริมาณมากที่สุด และผลกำไรตอบแทนสูงสุด แต่ก็ยังได้สินค้าที่มีคุณภาพและมาตรฐานเหมือนกัน ในราคาที่ถูกเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค สาเหตุสำคัญที่ต้องใช้เทคโนโลยีในการผลิตสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเพิ่มผลผลิตทำให้สินค้าและบริการในตลาดมีจำนวนมากขึ้นโดยการพัฒนาการผลิตที่ทันสมัย ใช้เครื่องมือเครื่องจักรช่วยในการผลิต เพิ่มผลผลผลิตต่อชั่วโมง หรือต่อหน่วยแรงงานทำให้ได้ผลผลิตมากขึ้น สอง เพื่อลดต้นทุนการผลิต ทำให้ได้กำไรเพิ่มขึ้น ผลิตสินค้าได้จำนวนมาก ทำให้ลดต้นทุนการผลิต สาม การผลิตสินค้าต่ำลง ทำให้ผู้ทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจเลือกซื้อได้มากขึ้น ทำให้มาตรฐานการครองชีพของประชากรนั้นสูงขึ้น เพื่อให้ราคาสินค้าต่ำลงนะ ผลิตนะเทคโนโลยีการผลิตทำให้ราคาสินค้าถูกลง นะทำให้คนเราเนี่ย เลือกซื้อของได้มากขึ้น สี่ เพื่อให้ผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐาน เป็นการเพิ่มคุณภาพ การผลิตโดยการใช้เทคโนโลยีอันทันสมัยสามารถส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ ห้า เพื่อให้ได้สินค้าที่มีความหลากหลาย ช่วยประดิษฐ์คิดค้นรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆที่หลากหลาย ทำให้ผู้บริโภคมีโอกาสเลือกซื้อได้ตามความต้องการของบริโภคที่มีของผู้บริโภคที่มีความแตกต่างกัน และใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า หัวข้อต่อนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้เทคโนโลยีนะ หัวข้อที่หก เพื่อลดแรงงานหรือกำลังคนให้น้อยลง ทำให้คุณภาพชีวิตของประชากรดีขึ้น เจ็ด เพื่อใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่เป็นปัจจัยการผลิต ทำให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดและคุ้มค่าที่สุด เอามาทวนนี้ สาเหตุที่ต้องใช้เทคโนโลยีในการผลิต หนึ่ง เพื่อเพิ่มผลผลิต สอง เพื่อลดต้นทุนการผลิต สาม เพื่อให้ราคาสินค้าต่ำลง สี่ เพื่อให้ผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐาน ห้า เพื่อผลิตสินค้าได้หลากหลายชนิด หก เพื่อลดแรงงานหรือกำลังคนให้น้อยลง เจ็ด เพื่อใช้ประโยชน์ทรัพยากรนะ เพื่อใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่เป็นปัจจัยให้คุ้มค่าและมากที่สุด เทคโนโลยีมีสองประเภท หนึ่ง เทคโนโลยีนามธรรมเราเรียกว่าซอฟต์แวร์ นะ ซอฟต์แวร์หมายถึงขั้นตอนการนำความรู้ปฏิบัติโดยไม่มีเครื่องมือเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเกี่ยวข้องน้อยมากเช่นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โน้ตเพลง แบบแปลนบ้าน ตำราสมุนไพร เราเรียกว่าซอฟต์แวร์หรือเทคโนโลยีนามธรรม สอง เทคโนโลยีรูปธรรมฮาร์ดแวร์ เครื่องมือที่นำมาเสริมสร้างความสามารถของมนุษย์ และเป็นสิ่งที่ช่วยในการทำงานบางอย่างง่ายกว่าการทำงานด้วยมือเปล่านะครับ เช่นเครื่องมือเครื่องจักรเรียกว่าเทคโนโลยีรูปธรรม เทคโนโลยีที่เหมาะสมหมายถึง การนำ การนำเทคโนโลยีนะครับนะ หรือเครื่องมือที่ซับซ้อนเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างเหมาะสมกับเงื่อนไขที่มีอยู่ คือเหมาะสมต่อทรัพยากร สภาพแวดล้อม สภาพสังคมวัฒนธรรม การศึกษาสภาพเศรษฐกิจ ดังนั้นความเหมาะสมของเทคโนโลยีจึงไม่ได้อยู่ที่ตัวเทคโนโลยี แต่อยู่ที่เงื่อนไขการนำไปใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เทคโนโลยีที่เหมาะสมอาจจะเหมาะสมในช่วงเวลาหนึ่งของสถานที่นั้นเท่านั้น อาจจะไม่เหมาะสมกับสถานที่อื่นๆ ในช่วงเวลาที่ไม่เหมือนกัน ลักษณะของเทคโนโลยีที่เหมาะสมมีดังนี้ หนึ่ง เริ่มจากสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นก่อน ประชาชนต้องมีความรู้เรื่องนั้นเป็นอย่างดี และมีการยอมรับแพร่หลาย สอง เครื่องมือควรจะมีขนาดเล็กคล่องตัวใช้งานง่าย สาม กระบวนการผลิตต้องไม่ซับซ้อน บุคลากรสามารถจัดการกันเองได้ สี่ ต้องใช้แรงงานคนมากกว่าแรงงานเครื่องจักรเนี่ยเทคโนโลยีเหมาะสมใช้คนมากกว่าเครื่องจักร ซึ่งกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาอาจมีจำนวนแรงงานว่างงานอยู่มาก ต้องมุ่งเน้นการสร้างงานสำหรับแรงงานเหล่านี้ ห้า ต้องไม่ทำลายระบบนิเวศวิทยาหรือสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดความเสียการเสียสมดุลในการดำรงชีวิตของคนในชุมชน ดังนั้นการนำเทคโนโลยีไปพัฒนาประเทศต้องคำนึงถึงความเหมาะสม หัวข้อต่อไปการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาประเทศ เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมประเทศไทย ให้สามารถดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เป็นปัจจัยสำคัญในการขจัดความยากจน และเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้สูงขึ้น ดังนั้นประเทศไทยจึงเกิดแนวคิดการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาประเทศ เพื่อให้ได้ตระหนักถึงความจำเป็น และความสำคัญของเทคโนโลยี ว่าเป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศทุกๆด้านอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันประเทศไทยมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในด้านต่างๆ ดังนี้ ข้อหนึ่ง เราใช้เทคโนโลยีเพื่อการเกษตร เราใช้เทคโนโลยีการเกษตรแผนใหม่ วิศวกรรมการเกษตร และเทคโนโลยีทางชีวภาพ รวมทั้งพันธุศาสตร์ ในการพัฒนาเพิ่มผลผลิต ทางการเกษตรตลอดจนพัฒนาเครื่องจักรการเกษตรด้วย สอง การใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรม มีความพิเศษต่ออุตสาหกรรมพื้นฐานได้แก่อุตสาหกรรมเคมี โลหะ และอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มพูนคุณภาพของอุตสาหกรรมพื้นฐาน สาม การใช้เทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาพลังงาน มีการศึกษาวิจัยและพัฒนาเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังงานของชาติ ซึ่งมีราคาถูกและใช้ได้อย่างถาวรเช่น พลังงานน้ำจากเขื่อน เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า พลังงานทดแทนในรูปแบบอื่นๆ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม ตลอดจนการสำรวจขุดเจาะหาแหล่งน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ สี่ การใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อม และการจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติ มีการกำหนดมาตรฐานในด้านสิ่งแวดล้อมและดำเนินการอย่างจริงจัง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาอย่างเหมาะสม ห้า การใช้เทคโนโลยีเพื่อป้องกันและพัฒนาประเทศ การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อความมั่นคงของชาติ เช่น อาวุธยุทโธปกรณ์ การสื่อสารเพื่อการใช้ป้องกันประเทศ และหรือเพิ่มเพิ่มการค้าขายด้วย การใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทย การใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่นอกเหนือจากปัจจัยที่ดินทุนและแรงงาน ดังนั้นประเทศไทยจึงใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมดังนี้ หนึ่ง การเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ เทคโนโลยีสามารถแปรสภาพสินแร่เหล็กให้เป็นรถยนต์ ทำให้ราคาผลิตภัณฑ์มีมูลค่าสูงขึ้น เรียกว่าเพิ่มมูลค่าของสินค้า สินค้าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผลิตภัณฑ์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ คุณภาพตามที่ผู้ผลิตต้องการนะก็จะทำเป็นประโยชน์นะสรุปแล้วก็คือจะสร้างประโยชน์ได้แก่ผู้ผลิตและผู้บริโภค สาม ประหยัดพลังงาน เทคโนโลยีจะต้องลดปริมาณพลังงานเชื้อเพลิงในการผลิตทำให้ต้นทุนต่ำลงผู้บริโภคได้ซื้อสินค้าในราคาที่ไม่แพง สี่ การประหยัดวัตถุดิบ ในการผลิตภาคเกษตรกรรมและเทคโนโลยีนั้นจะช่วยประมาณการใช้วัตถุดิบให้น้อยลงเช่นใช้ปุ๋ย ยากำจัดศัตรูพืช และน้ำให้มันต่ำลง ห้า การพัฒนาวัสดุใหม่ที่เหมาะสมกว่า ในการในการผลิตภาคอุตสาหกรรม การพบวัสดุชิ้นใหม่ๆแทนวัสดุเก่าๆที่หายาก และมีราคาราคาแพง จะช่วยลดต้นทุนการผลิตได้มาก เช่น รู้จักใช้ไฟเบอร์แทนโลหะหรือเหล็ก ในการประกอบอุตสาหกรรมรถยนต์ นะครับ หก การผลิตเพื่อให้ได้ปริมาณที่มากๆ เทคโนโลยีจะช่วยในการผลิตสินค้าให้ได้คราวละมากๆ เพียงพอต่อความต้องการของตลาด และเกิดผลที่ดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ เจ็ด การเกิดสินค้าใหม่ๆนะครับ เทคโนโลยีจะต้องทำให้เกิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะ และพัฒนาสินค้าใหม่ๆนะครับ เพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภค ก่อให้เกิดโรงงานอุตสาหกรรม เมื่อมีโรงงานก็เกิดการจ้างงาน ซึ่งเป็นผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ แปด เพิ่มโอกาสทางการค้า เทคโนโลยีจะต้องเพิ่มโอกาสทางการค้าทั้งในและนอกประเทศ อาจจะผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เช่น อีคอมเมิร์ซ เป็นต้น ผลดีผลเสียของการใช้เทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาอุตสาหกรรมไทย ปัจจุบันคนไทยใช้เทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมกันอย่างกว้างขวาง แต่เทคโนโลยีเหมือนดาบสองคมมีทั้งผลดีและผลเสีย ดังนั้นการเลือกใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมนั้น ต้องคำนึงถึงผลต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กระบวนการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิต เมื่อเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มีอยู่กับสินค้า ทุนและมนุษย์ การพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตของระบบเศรษฐกิจ ภายใต้เงื่อนไขของการใช้ทรัพยากรจำกัด และมีการขาดแคลนได้ จึงจำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยี โดยเฉพาะกระบวนการสะสมทุนและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ดังนี้ มาดูนะฮะกระบวนการเทคโนโลยีที่จะมาใช้ในผลิต หนึ่งจุดหนึ่ง การสะสมทุน สินค้าทุนได้แก่เครื่องมือ เครื่องจักร อุปกรณ์ต่างๆในการผลิตสินค้า โรงงานรวมทั้งวัตถุดิบ สินค้าขั้นกลางตลอดจนถึงสินค้าคงคลังเป็นต้น การที่ประเทศต่างๆจะใช้ทุนเพื่อสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจได้นั้นจำเป็นต้องมีกระบวนการสะสมทุน ซึ่งต้องเสียสละนะการบริโภคในปัจจุบันเพื่อสร้างผลผลิตให้เพิ่มมากขึ้นในอนาคต นั่นคือจะต้องส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักออมทรัพย์หรือว่าเก็บออมนั่นเอง หนึ่งจุดสอง การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ทรัพยากรมนุษย์หมายถึงปริมาณและคุณภาพของประชากร ต่อนะฮะ ทรัพยากรมนุษย์หมายถึงปริมาณและคุณภาพของประชากร รวมถึงทักษะความรู้ความสามารถของคนคนนั้นด้วย ทรัพยากรนี้เป็นกำลังนะ เป็นกำลังคนที่มีความสำคัญต่อการผลิต เรียกว่ากำลังแรงงาน กำลังแรงงานหมายถึงผู้ที่อยู่ในวัยทำงานมีส่วนร่วมในการผลิต รวมทั้งผู้อยู่ในอยู่ในวัยทำงานหรือไม่มีงานทำ ผู้ที่มีอยู่ในวัยทำงาน ที่มีความประสงค์ทำงานแต่ไม่มีงานทำ โดยไม่รวมบุคคลบางกลุ่มที่อยู่ในวัยทำงานแต่ไม่มีส่วนร่วมในการผลิต เช่น แม่บ้าน นักเรียน นักศึกษา นักบวช และบุคคลทุพพลภาพ ไร้ความสามารถเป็นต้นนะอย่าลืมนะ ทรัพยากรมนุษย์ไม่รวมกลุ่มคนที่ไม่มีส่วนร่วมนะ เช่นแม่บ้านนักเรียน นักศึกษาเนี่ยไม่ร่วมนะ นักบวชไม่ไม่เป็นทรัพยากรมนุษย์นะ สอง ผลของการใช้เทคโนโลยีในการผลิต การใช้เทคโนโลยีในการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งด้านการเพิ่มประสิทธิภาพของสินค้าทุนนะ หรือพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ย่อมส่งผลต่อการต่อการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตโดยตรง ในขณะเดียวกันยังเพิ่มการประหยัดทรัพยากรและต้นทุนเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในด้านการแข่งขันทางการค้า ต่อนะครับ สาม ข้อควรพิจารณานะครับ เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีมีดังนี้ หนึ่ง ข้อจำกัดเรื่องทุน สำหรับการใช้เทคโนโลยีระดับสูงในประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งคงต้องมีการนำเข้าทุน ก่อหนี้ต่างประเทศ ซึ่ง เกิดทำให้เกิดปัญหาขาดดุลการค้าและดุลการชำระเงินอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ต่อนะฮะ สามจุดสอง ข้อจำกัดในเรื่องความรู้และวิทยาการใหม่ๆ ควรพัฒนาความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แก้ไขให้สามารถรู้จักพึ่งพาตนเอง สามจุดสาม ข้อจำกัดในเรื่องความเหมาะสม ควรตัดสินใจเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมของประเทศตน สามจุดสี่ ข้อควรระวังเรื่องผลกระทบของเทคโนโลยีต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรใช้อย่างระมัดระวังและรอบคอบ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจให้บรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรอย่างแท้จริง อ่ะสำหรับบทบาทผู้บริโภคเราก็จะอ่านเป็นคราวหน้านะครับ
พอ